สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวโสภาโคสมบัติ ตำแหน่งครูวิทยาฐานะครูชำนาญการพิเศษค่ะ โรงเรียนบ้านละหารอภิรักษ์วิทยา สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชัยภูมิเขต 3 ค่ะ สำหรับเว็บไซต์ครูโสออนเลิร์นเนี่ยจริงๆแล้วทำมาก่อนหน้าที่จะเข้ามาร่วมโครงการแล้วนะคะ แต่ว่ายังขาดความสมบูรณ์ค่ะ แต่ว่าพอได้เข้ามาร่วมในโครงการก็เลยกลับไปปรับปรุงหลายด้านค่ะ ให้มีเว็บไซต์มีความสมบูรณ์มากขึ้นค่ะ จริงๆแล้วเว็บไซต์นี้นะคะก่อกำเนิดมาจากสถานการณ์โควิด-19 ค่ะ ซึ่งช่วงนั้นจะเห็นว่าทางด้านการศึกษาทั้งครูทั้งนักเรียนทุกคนเนี่ยต่างที่จะเข้ามาในระบบออนไลน์ค่ะ จริงๆแล้วเว็บไซต์ของครูโสออนเลิร์นเนี่ยช่วงแรกๆจะมีปัญหาในเรื่องของการโหลดช้า เพราะว่าได้ทำเกี่ยวกับกราฟิกภาพเคลื่อนไหวนะคะ เข้าไปเยอะมากค่ะ ทีนี้เราก็เลยไปอบรมมาแล้วก็ได้ความรู้แล้วก็มาแก้ปรับปรุงแก้ไขค่ะ ให้เน้นเอาภาพพวกเคลื่อนไหวที่ไม่จำเป็นออก แล้วก็เอาเป็นภาพนิ่งมากขึ้นค่ะ แล้วก็จะทำให้เว็บไซต์เนี่ยดาวน์โหลดเร็วขึ้นค่ะ ก่อนที่ครูโสจะทำเนี่ยครูโสจะวิเคราะห์ก่อนค่ะว่าเราใช้กับระดับผู้เรียนระดับใด ซึ่งระดับที่คุณครูโสใช้เนี่ยคือเป็นระดับประถมศึกษา ซึ่งก็จะต้องเหมาะกับ พวกการ์ตูนพวกสีสันสวยงาม เว็บไซต์ที่ออกแบบมาก็คือ ก็จะออกมาในรูปแบบที่เด็กกลุ่มนี้ชอบค่ะ ในระบบการเรียนแบบออนไลน์เนี่ยที่โรงเรียนด้วยบริบทของนักเรียนเป็นนักเรียนต่างอำเภอจะใช้งานได้ไม่ค่อยประสบความสำเร็จค่ะ แต่ว่า ครูโสเลยเนี่ยก็ยังมีความรู้สึกว่าจริงๆแล้วมันน่าจะไปได้ ก็เลยได้เอาผสมผสานระหว่างการเรียนแบบออนไลน์กับออฟไลน์เข้าด้วยกัน การเรียนแบบออนไลน์ก็คือจะบรรจุกิจกรรมการเรียนการสอนค่ะ พวกคลังสื่อคลิปการสอนต่างๆ กิจกรรมต่างๆไว้ในเว็บไซต์ แล้วก็ประกอบกับเราสอนในระบบออฟไลน์ค่ะ ควบคู่กันไปค่ะ ตัวคุณครูเองนะคะ ก็เป็นคุณครูท่านหนึ่งที่มีโอกาสในการได้เข้ามาร่วม ในโครงการนะคะ ซึ่งเป็นโครงการที่ดีมากค่ะ แล้วก็ได้รับประโยชน์มากมายจากโครงการนี้นะคะ ก็อยากจะขอเชิญชวนคุณครูท่านอื่นๆนะคะ ที่ต้องการที่จะมีเว็บไซต์เป็นของตัวเองนะคะ แล้วก็อาจจะเอาไปต่อยอดในด้านการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน หรือว่าด้านอื่นๆก็ตามนะคะ ให้เข้ามาร่วมในโครงการ เมื่อเข้ามาแล้วนะคะ ทางโครงการเนี่ยเขาจะมีวิธีการช่วยเหลือเรา จนเราประสบความสำเร็จ แล้วก็มีเว็บไซต์เป็นของตัวเองค่ะ อยากเชิญชวนคุณครูทุกท่านค่ะ